ด็กมันจะหนีกลับบ้านจะหนีโรงเรียนอ่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามา 2-3 วิ 4 วิ 5 วิกดไลค์ก่อน มากดไลค์กดแชร์ก่อนชอบไม่ชอบก็ว่าอีกเรื่องนึง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ใครที่มีงานทำอย่าเพิ่งออกจากงานก็ทำไป เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทน มีความอดทน ค่อยๆขยายได้งานที่ดีกว่าค่อยๆขยายเอาไม่ได้งานก็ทำไป ดีกว่าตกงานตกงานลำบากนะตกงานไปโรคเครียดเลยอย่างน้อยคือหนึ่งตังค์ไม่มี ไปเลือกงาน อันไหนไหนที่มันทำไปก่อน เลือกงานก็ตกงานนะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี บางคนน่ะโดนไล่ออกจากงานเยอะแยะ มีงานอะไรอย่าเพิ่งออกจากงานทำไปก่อน ใครที่จะซื้อรถผ่อนซื้อบ้านซื้ออะไรซื้อผ่อนเนี้ย ตอนเนี้ยไม่ต้องไปซื้อหรอกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเดี๋ยวโดนยึดนะ ซื้อสดเอา เก็บตังค์ซื้อสดเอา ถ้าผ่อนนะผ่อนให้เบาบางที่สุดอาจจะ ดาวเยอะหน่อย ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ผ่อนได้อะไรประมาณเนี้ย ครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ซื้อรถผ่อนซื้อมอเตอร์ไซค์ผ่อนก็ลำบากหน่อยนะ ซื้อสดเลย ซื้อใหม่ไม่ได้ก็ซื้อมือสองไปก่อน มือสองก็ต้องเลือกไอ้ที่มันดีๆนะเดี๋ยวซื้อมาขี่ปีสองปีแม่พัง ดีครับ ผมแห้งไงผมไม่เปียกอยู่ใส่หมวกไม่ได้ ตกบ้างไม่จะบ่นนี่ มากดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวเขียนรายงานก่อน ไม่รู้ว่าไม่ได้เขียนรายงานเนี่ย